วันนี้จะพามาดูต้นกล้วย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเราพัฒนานะครับ
ตามมาตามมาตามมา นักเรียนตามมา
ต้นนี้จะเป็นพันธุ์หอมทองนะครับ กำลังออกผล ต้นนี้ก็หอมทองนะครับ ลูกฟักใหญ่มากหวีใหญ่เครือใหญ่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ฝั่งนี้ก็เป็นหอมทองอีกแถวนี้หอมทองทั้งหมดเลยนะครับ มาฝั่งนี้จะเป็นหอมภูพานนะครับตัวนี้หอมภูพาน ก็ออก เครือออกหวีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใกล้สุกหรือยัง
ก็อีกสักประมาณ1 เดือนก็จะแก่ครับ
ข้างนี้ล่ะ
ทีนี้มาดูหอมเขียวตัวนี้จะเป็นหอมเขียวนะครับ เครือใหญ่ดกมากนะครับหวีดก ตัวนี้จะเป็น น้ำว้านะครับกล้วยพันธุ์พื้นบ้านทั่วไป ดูที่ปีนะครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่ปีนะครับ
ใช้อะไรไหม
ก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับเศษใบไม้มาทับถม
ธรรมชาติ เราสามารถนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้เนาะ
ใช่ครับ ผลผลิตก็จะไปเป็นอาหารกลางวันให้กับลูกๆนักเรียนนะครับในโครงการอาหารกลางวัน โอเคครับ
ยอดมากครับ